โอเคครับเป็นการเข้าทำประตูด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
ขวาไม่รู้
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับ เป็นเตอร์เลี้ยงไป แล้วก็โยกเข้าขวาแล้วก็ยิง ประตูบอกว่าเซฟด้วยสายตานะฮะ ครับคนแรกที่ยิงเข้าจะเป็นฟอสหรือเปล่าเลี้ยงมาแล้วครับฟอสเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นโค้ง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 ไม่เข้า ครับ ไดมอนด์นะครับ พ่นน้ำหรือเปล่าจะพ่นน้ำหรือเปล่าแล้วก็ลอดมืออ๋อยังไม่เข้านะครับออโต้นะครับ ออโต้เข้าซ้ายแล้วก็ยิง นิวปัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาที่ยิงขวานะครับฝั่งซ้ายที่ยิงขวา ก็จิยิงบอลนิ่มๆแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็จัสตินนะครับโยกเข้าขวา โอ้มีการถอยหลังยิง มีการถอยหลังยิงโค้ชบอกว่าให้ไปเลี้ยงมาใหม่ครับอย่าให้บอลหยุด อย่าให้บอลหยุดอย่าให้บอลหยุดเลี้ยงไปอย่าให้บอลหยุด นะครับ เปิดทัดมาแล้วก็ยิง ปัดไว้ได้นะครับ เอา L นะครับเปิดทัดมายาวๆแล้วก็ยิงย้อยๆออกไปเลย power shot มาแล้วครับ power shot เวฟครับ หลอกเข้าขวาเต็มหลอด โอ้โหเซฟได้เอาละครับเมฆครับ power shot
วืดวืด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีสิทธิพิเศษครับ ครับ power shot ยังไง first touch ไป
สวัสดีครับ
<laughs> โคตรนิ่มเลยบอล L นะครับ power shot
มาเวอร์จัด บอลล่วง ไอ้นิว ตาขอบอลหน่อย
หุย ผูนะครับ power shot
ว่าทุกคน ในฤดูฝน
อุ้ย
ตอนนี้ดีแล้ว
เมย์นะครับ power shot
ความดีเลย
เทคสาม
เทค3ตานะครับ power shot
กดหลอนม่วง
เทค 3
จะหนาว
หนาวเลยครับเป็นไงครับ power shot
เต็มรถ
โอ้โห ซีมอนก่อนนะครับ
แคมโบเดีย
ซีมอนนะครับ เฮ้ยพลังแคมโบเดีย
เฮ้ยแล้วคุณมาไงเนี่ย
ออโต้ครับออโต้โยกออกซ้ายยิงมุมแคบ
ต้องยิงจุดโทษวันนี้
ครับโคเต้นะครับอ้าวเรียบร้อยโดนออโต้สกัดดาวรุ่งโคเต้นะครับ power shot ฟอนนะครับ
เอาบอลข้างหลัง
ไหนบอกว่ามันบอกว่าจะยิงซ้ายโดนบิดว่ะ
ยิงซ้ายได้ไงพี่เต้
มันจะ
เมื่อก่อนพี่โดนแกล้งเงี้ย เมื่อก่อนพี่โดนอย่างนี้เลยอะ อย่างเงี้ยแหละ
มงพี่
ออโต้ไปเองอะ
โอ้ยเอาละครับ power shot power shot
ไม่เข้าสองแล้วผมเข้าสองแล้วนะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่บังคับเท้าแต่ใช้เหลี่ยมการยิง ของมุมมองเราอะเท้าไหนก็ได้
เอาละครับเท้าไหนก็ได้นะครับ
ไม่ขยับเลยนะไม่ขยับเลยนะ
เอาละครับไม่ขยับแล้วครับเท้าไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมมองผู้รักษาประตูกันดีกว่าครับ มุมมองผู้รักษาประตูครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเขตพื้นที่ผู้รักษาประตูเลยครับเอาแค่ ในระยะกรอบโอ้โห เตะแบบนี้ครับปั้นผู้รักษาประตูดีกว่า แล้วก็หลอกยิงเสาแรกนะครับ เอาครับเป็นทีมฝั่งซ้ายนะครับยิงซ้ายฟอสยิงแล้วก็ชนเสานะไม่เข้า นับคะแนนด้วยนะครับฟันเกม แล้วก็จะตินนะครับยิงมาตรงกลางรับสบาย ต่อไปเท้าซ้ายซีมอนไดมอนด์พ้นน้ำ อย่าให้บอลตายนะครับอย่าให้บอลตายต้องเลี้ยงมีการถอยหลังไม่ได้ยิงแล้วของจริงอ่ะ ยิงมาสบายครับ เอวนะครับยิงเอ้ยกระเด้งครับเรียบร้อย แล้วก็ออโต้ยิงออกไปเลย เตอร์นะครับยิงโอ้โหเซฟโคตรสวย แล้วก็เป็นภูนะครับถนัดเท้าขวา ไม่เข้า ก๊อตจีนะครับ ยิงแล้วก็กระเด้ง แล้วก็ไม่เข้านะครับโค้ชยิงไปไหนไม่รู้ แล้วก็พี่เวฟนะครับยิงตรงกลางครับ แล้วก็ตานะครับตาเอาขวาดีกว่ายิงเข้ามุมไปเลย จัสติน ยิงย้อยๆมาตรงกลางนะครับ ซิมอนนะครับ เบาๆเหมือนส่งคืนธรรมดาครับ คนต่อไปเป็นแอลนะครับ แอลนะครับ แอล ยังไงยิงมาจิ้มๆนะเอานิวสกัดออกไป ออโต้ ออโต้นะครับปั่นโค้งๆแล้วก็เรียบร้อย กอจีนะครับ กอจียิง เลี่ยนๆมา ครับฟอสครับ เขา ซ้ายแล้วก็ยิงโค้งๆแล้วก็เรียบร้อย ฝั่งนี้ครับเมฆครับ เมฆครับย้อยๆแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็เป็นภูนะครับยิงแล้วก็ปัดไว้ได้โดยตั้นนะ เป็นพี่เวฟนะครับพี่เวฟมาแล้วเข้ากลางนะครับตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็โค้ชยิงข้ามคานนะครับ แล้วก็เตอร์นะครับ ยิงย้อยๆปัดเกือบเข้านะครับ แล้วก็ซ้ำไม่นับครับซ้ำไม่นับไม่เข้าด้วยครับซ้ำก็ไม่เข้าครับเหนียว ตะนะครับไม่เข้าครับ คนต่อไปจัสตินนะฮะ จัสติน ยิงแล้วก็ออกไปเลยนะฮะ โอ้ยุงเริ่มกัดแล้วเร็วๆแล้วก็ซิมอนยิงย้อยๆออกไปเลยครับ สกัดไว้ได้นะกอจีนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับกอจีง้างแล้วก็ยิง ตรงกลางนะครับ ออโต้นะครับโอ้โหสายด้วยครับบอลนิ่มนะ แอลนะครับ แอลยิงตรงกลางมานะครับรับสบายฟอสนะครับ ปัดได้โดนิว เมฆนะครับเมฆเอาละครับตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงย้อยๆแล้วก็เสียบไปเลยครับ ครับภูนะ ยิงเลียดๆมาปัดได้โดยตั้นนะ แล้วก็พี่เวฟนะครับ <laughs> โอ้โหออกไปเลยครับ ไกลเลย ตานะครับยิงออกไปเลยครับ เตอร์นะฮะย้อยๆไปเลยครับ เอาละครับโค้ดมาแล้วครับ ย้อยๆแล้วก็เรียบร้อยเสียบไปเลยทีเดียวครับ เข้าตรงกลางครับ เอาครับจัสตินมาจัสตินเหลี่ยมนะครับประตูกำลังเถียงกันอยู่ จัสตินยกบอลอยู่แล้วยิงเรียบร้อย แล้วก็ซิมอนนะครับ ฟอร์ด ยิง โอ้เซฟไปได้โดยตั้นนะ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะครับ ใครจะยิงแก้ตัวครับเป็นเมฆดีกว่าครับ ยิงย้อยๆแล้วก็ปัดไว้ได้โดยตั้นนะครับ MVP วันนี้ เอาครับตาครับ ตาเข้าขวาเอาถอยหลังถอยหลังมันเลย แล้วก็ยังไม่ยิงยิงแล้วแล้วก็เรียบร้อยนะครับค่อนข้างเริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้ กล้องก็ปรับแสงให้ครับ โอ้ยจัสตินอันนี้โค้ชนะครับโค้ช ยิงไปตรงกลางแล้วก็เซฟไว้ได้โดยตั้นนะฮะ ต่อไปเป็นภูนะฮะ ภูยิงเข้ามุมนี้แล้วครับโอ้โหประตูสกัดไว้ได้ พี่เวฟยิงแล้วก็เรียบร้อยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
แฟนคลับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ